It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ A Cup of Culture กาแฟแก้วโปรดที่ชวนทุกท่านมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร ในวันนี้คุณกำลังจิบกาแฟแก้วที่ 633 กับวิชญา กำจรกิตตินะคะ วันนี้เราจะมาชวนกันคุยเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังฮอตฮิตเป็นกระแสอยู่ในข่าวต่างๆในสังคมปัจจุบันนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจขายตรงรายหนึ่งเนาะที่ทำให้มีผู้เสียหายจากการดำเนินธุรกิจเนี่ยเป็นหลักแสนคนเลยทีเดียว จากข่าวเนี้ยค่ะ ผู้ฟังคนไหนที่ติดตามข่าวแล้วคิดเหมือนวิทย์ไหมคะว่าทำไมคนถึงได้หลงเชื่อและตัดสินใจเข้าร่วมกับธุรกิจบริษัทนี้เยอะจังเลย แน่นอนนะคะว่าอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือจากข้อมูลของการดำเนินธุรกิจ หรือการที่เขามีดารานักแสดงดังๆหลายท่านออกมายืนยัน การเห็นรูปของคนที่เข้าทำธุรกิจแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น สาเหตุของการที่มีคนกระโจนเข้าไปร่วมธุรกิจแล้วก็หลงเชื่อกับธุรกิจนี้เนี่ยเราก็คงจะอธิบายไม่ได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะเราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่อยู่หรือว่าไปมีส่วนในการตัดสินใจนั้นนะคะ แต่ว่าวิทย์กำลังชวนทุกท่านคุยจากประเด็นในสถานการณ์นี้ว่า ในสังคมของเราเนี่ยณปัจจุบันมีสถานการณ์แปลกใหม่ที่ท้าทายความเชื่อของเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ พื้นฐานสำคัญที่เราควรจะมีติดตัวกันคือ วิจารณญาณของการตัดสินใจที่จะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งนี้เองค่ะจะเป็นเกราะป้องกันให้เราไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ คำถามคือแล้วเราจะมีหลักหรือว่ามีแนวทางอะไรในการที่จะประกอบความคิดหรือตัดสินใจในการเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรนะคะ วันนี้วิทย์มีหลักการพื้นฐานสำคัญที่ไปค้นพบนะคะ มาจากการศึกษาข้อมูลต่างๆ เราก็ไปเจอว่าจริงๆแล้วหลักการของการที่จะเลือกเชื่อหรือตัดสินใจเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันมีมานานแล้ว นั่นก็คือหลักกาลามสูตร 10 ประการนะคะ ซึ่งเป็นหลักความเชื่อทางพุทธศาสนาค่ะ แต่ว่ายังไงอย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ มาลองฟังกันดูก่อนดีกว่าค่ะว่า 10 ประการที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง ประการที่1นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามๆกันมา เช่นคำพูดประเภทที่ว่าเขาบอกว่าเขาแนะนำมา บางทีเราได้ยินแบบนี้ก็อยากจะถามต่อนะคะว่าเขาที่ว่าเนี่ยใคร <laughs> โอเค ไปที่หลักการที่2ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะถือว่าเป็นของเก่าเล่าสืบๆกันมา เช่น คนโบราณบอกว่าอย่าตัดเล็บตอนกลางคืน จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องของโชคลางนะ มันเป็นเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า การตัดเล็บตอนกลางคืนก็ทำให้เรามองเห็นไม่ชัดนะ จะได้เลือดเอานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาถึงบอกไงคะว่าอย่าเพิ่งเชื่อ เพราะว่าเขาเล่ามา หลักการที่3ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะข่าวลือ ข้อนี้ชัดเจนอยู่ในตัวเลยนะคะ ยิ่งสมัยนี้เนี่ยข่าวลือแพร่กระจายเร็วมากเลย เพราะว่าสื่อมันอยู่ในมือของทุกคน ดังนั้นก่อนจะโพสต์จะแชร์อะไรต้องระวัง ต้องคิดให้ดีก่อนนะคะ ว่าอันนั้นเชื่อถือได้หรือเปล่า หลักการที่4ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะอ้างคัมภีร์หรือตำรา บางครั้งสิ่งที่ระบุอยู่ในตำราก็อาจใช้ได้ดีในบริบทหนึ่ง แต่พอเวลามันผ่านไปหรือว่าเราเอามาใช้กับอีกบริบทหนึ่งมันก็อาจจะใช้ไม่ได้นะคะทุกคน หลักการที่ 5 อย่าเพิ่งเชื่อเพราะตรรกะ หรือเห็นว่าเป็นเหตุเป็นผลกัน เพราะว่าเหตุผลบางอย่างค่ะ ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นเสมอ เช่น ถ้าเราบอกว่านกบินได้เพราะนกเป็นสัตว์ปีก ถ้าเทียบกับเครื่องบิน เครื่องบินก็บินได้นะคะ แต่จะบอกว่าเครื่องบินเป็นสัตว์ปีกก็คงไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ดังนั้นหลักการของการใช้ตรรกะเนี่ยก็จำเป็นต้องดูบริบทดูเรื่องเหมือนกับที่เราจะเลือกเชื่อตำราหรือเปล่านั่นแหละค่ะ หลักการที่6นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดคาดคะเนอนุมานเอา อันนี้สำคัญเลยนะคะ อย่าใช้ประสบการณ์หรือมุมมองของเราไปตัดสินคนอื่นด้วยการอนุมานหรือคาดเดา เช่น เวลาที่เราเห็นข่าววัยรุ่นขับรถชนคนตาย หลายคนอาจคิดไปแล้วค่ะว่าเมาแล้วขับหรือไม่ก็ขับรถเร็วแน่ๆเลย ทีนี้ก็ไปลุมไปด่าว่าเขา แต่พอมีข่าวออกมาเพิ่มว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนั้นน่ะมันเกิดจากรถเบรกแตก ทีนี้เป็นไงคะ กลับลำกันแทบไม่ทันเลยใช่ไหมคะ เรื่องนี้ทำให้เราเห็นนะคะ ว่าสื่อโซเชียลทุกวันนี้ก็มีคนที่เลือกที่จะเชื่อโดยคาดคิดคาดคะเนกันเอาเองเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มาถึงหลักการที่7แล้วนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะคิดเอาตามอาการที่ปรากฏ บางครั้งใครเคยเป็นบ้างคะ เดินไปอยู่ในที่สาธารณะแล้วก็หันไปเห็นคนเขายกมือถือขึ้นมา แล้วก็ส่องมาทางเรา ไอ้เราก็คิดไปเองค่ะว่าเขาแอบถ่ายรูปเราหรือเปล่านะ แต่จริงๆเขาอาจจะเซลฟี่ตัวเองอยู่ก็ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจไปแบบรวดเร็วขนาดนั้นนะคะ หลักการที่8ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเห็นว่าสอดคล้องกับความเห็นของตนหรือเข้ากับทฤษฎีที่ตัวเองถืออยู่หรือมีอยู่นะคะ อันนี้มันเป็นอาการแบบว่าเราเชื่อในหลักการของเราอยู่แล้วอ่ะ พอเราเจออะไรที่สอดคล้องกับความเชื่อของเรา เราก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อส่วนตัวเข้าไปใหญ่เลย เช่น เรามองว่าลูกน้องของเราคนนี้เป็นคนขี้เกียจ พอเขาลาป่วย เราก็จะคิดไปเองว่าเขาป่วยการเมือง แล้วเราก็จะไม่อนุมัติการลานั้นนะ กว่าจะมารู้ความจริงว่าเขาป่วยจริงก็ตอนที่มีรถพยาบาลมาอยู่หน้าออฟฟิศแล้วนะคะ มาที่หลักการที่ 9 กันดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าผู้พูดควรเชื่อได้ ประเด็นนี้ชัดเจนนะคะ อย่างพวกดาราดังๆที่ออกมาขายของเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะว่าสิ่งที่เขากำลังมาเชิญชวนเรานั้นเป็นสิ่งที่ดี เราต้องคิดอย่างให้แน่ใจตกผลึกให้แน่นอนนะคะว่ามีข้อมูลอื่นๆไหมที่มันประกอบความน่าเชื่อถือนี้ได้นะคะ อย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปเชื่อนะคะ และหลักการที่ 10 ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าผู้พูดนั้นเป็นครูของเรา ไม่ได้บอกให้เป็นศิษย์คิดล้างครูนะคะ แต่อยากให้ฟังและคิดตามผู้สอนหรือครูของเราอย่างรอบด้าน อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง 100% หรือว่าเอาไปใช้ได้เลย ต้องมีการคิดแล้วก็ทบทวนแล้วค่อยเอาไปใช้นะคะ ฟังมาถึงตอนนี้หลายท่านคงกำลังคิดใช่ไหมคะว่าแล้วจะให้เชื่ออะไรได้บ้าง นั่นน่ะสินะคะ แม้กระทั่งเรื่องที่วิทย์เล่ามาเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ วิทย์อยากให้ฟังคิดตาม พร้อมทั้งใช้วิจารณญาณอย่างรอบด้านในการตัดสินว่าเราจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่ออะไร นี่แหละค่ะจะช่วยยับยั้งการตัดสินใจในสิ่งที่ยังคลุมเครือและพิสูจน์ไม่ได้ เมื่อเราเลือกที่จะไม่เชื่อสิ่งนั้นทันที เราก็จะพยายามมองหาข้อมูลด้านอื่นๆมาประกอบการตัดสินใจของเราค่ะ ทำให้เรามีวิจารณญาณมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราลองกลับมาในชีวิตประจำวันในการทำงานของเราดูนะคะ มีกี่ครั้งแล้วคะที่เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันเป็นพวกข่าวลือข้อมูลที่ไม่ชัดเจนต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราอาจจะเจอบ่อยเนาะ นี่แหละค่ะที่หลักกาลามสูตรจะมาช่วยเราได้ ทีนี้เราลองมายกตัวอย่างให้เห็นภาพกันหน่อยดีกว่าไหมคะ ข้อที่1นะคะ ตัวอย่างแรก อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามๆกันมาในออฟฟิศ บ่อยครั้งเราได้ยินข่าวลือ ได้ยินมาว่าเขาว่ากันว่าบางทีคนที่ได้ยินได้ฟังอะไรมาจากคนอื่นเนี่ย จะรีบเอาไปแชร์ต่อทันที วิทย์อยากชวนให้ลองตรวจสอบข้อเท็จจริงดูก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจะกลายเป็นผู้ร่วมก่อการซุบซิบหรือปล่อยข่าวลือซะเอง แล้วยิ่งถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ แบบกระทบกับองค์กร กระทบกับคนเนี่ย มันก็ยิ่งส่งผลกระทบในวงกว้างเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในตัวอย่างที่2แล้วกัน อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมา หลายบริษัทมักจะมีวัฒนธรรมการทำงานที่เคยทำมาแบบนี้ ทำกันมาแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้หลักกาลามสูตร เราจะกล้าตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ มีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหม นี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของนวัตกรรมในองค์กร มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะอ้างตำราหรือทฤษฎี ในโลกธุรกิจมีทฤษฎีการบริหารใหม่ๆออกมาทุกวันนะคะ แต่อย่าเพิ่งกระโดดตามเอาไปใช้นะคะ ต้องลองดูก่อนนะคะว่าทฤษฎีหรือหลักการใหม่ๆเนี่ยมันเหมาะกับบริบทของบริษัทเราจริงๆหรือเปล่า ดังนั้นถ้าคนของเราหรือว่าองค์กรไหนที่มีคนที่ใช้หลักกาลามสูตรหรือว่ามีแนวคิดในการที่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรแบบนี้เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้การสื่อสารภายในองค์กรเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนน่ะก็จะไม่เชื่ออะไรที่คลุมเครือ แล้วก็จะมีการตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรเพื่อที่จะสอบถามหาความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเรื่องของการที่จะส่งเสริมบรรยากาศในการทำงาน ลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าทุกคน เลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรจากข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อนที่จะเผยแพร่สิ่งนั้นออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้กอสซิปหรือว่าข่าวลือในองค์กรเนี่ยลดน้อยลง ฉะนั้นพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วการใช้หลักกาลามสูตรไม่ได้หมายความว่าเราต้องสงสัยทุกอย่างหรือว่าไม่เชื่ออะไรเลย แต่มันหมายถึงการใช้วิจารณญาณคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่อหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง จำไว้นะคะว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่วิทย์พูดไปทั้งหมดนะจนกว่าท่านจะได้ลองฝึกใช้กับตัวเอง และแล้วกาแฟก็หมดแก้วแล้วนะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีแล้วทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากจะเห็นกันล่ะคะ พบกันใหม่ใน A Cup of Culture Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.